ออกไปจากที่นี่เร็ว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 อย่าเฮ้ยเปิดประตูเฮ้ยเสียงคิดอะไรวะกูว่าเปิดไปมี something เปิดไปมี something แน่ฮ่าฮ่านั่นแน่ตัวเอง อ่ะเอาละครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพวกผมเจษครับวันนี้เรามาในเกมเอ่อเอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์นะครับเอาเป็นว่าก็ไม่พูดมากทำเพลงก็เริ่มกันเลยแต่ถ้าเกิดผมเอออ่านชื่อผิดหรือทำอะไรผิดต้องขออภัยด้วยมาเริ่มกันเลยฝั่งมนุษย์แล้วกันน่าเล่นตัวมนุษย์ดีกว่า มนุษย์มนุษย์โอ้ Jesus เกมมาลดราคาค่อนข้างเออหนึ่งร้อยสี่นะครับ
Sir, we're ready to begin.
โอเค
How old do you think it is?
ท่านพร้อมแล้วหรือที่อะไรอย่างเอาไป
Ten thousand?
อ่าผมจะไม่
Mister Weyland?
Yes. Begin the breaching procedure.
เหมือนเขาจะพยายามเอ่อเปิดประตูนั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเพราะว่าผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกใช่กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกซึ่งก็เหมือนเขาจะพยายามเอ่อแง้มประตูนี่นะครับโอเคไม่ได้แง้มแบบเจาะเลยแหละเปิดประตูซึ่งมันไม่น่าจะมีเรื่องที่ดีนะเปิดประตูเนี้ยผมคิดว่ามันจะไม่เป็นอะไรที่เลวร้ายแน่เลยเปิดไปเนี่ยโอ้แสงสีฟ้าขึ้นความถี่โอ้อะไรกันอะไรกันแสงสีฟ้าไอ้เหี้ยเอื้อพระเจ้าซะเหลือเกินไอ้เหี้ยอู้แสบตาเอื้อไอ้เหี้ยเอื้อเป็นพลังนี่เอื้อดันพลังยิงขึ้นฟ้ามันโดนใครวะมันจะโดนใครบอกว่าไอ้แสงเหี้ยเนี่ยเอาเฮ้ยอะไรอะไรวะไอ้เหี้ยโดนกูดีกว่าไอ้เหี้ยโอเคโอเคก็รอสักพักโหลดโหลดไอ้นี่หน่อยโหลดไอ้หน้าเมนูอะไรบางอย่างของเกมแหละโอ้กด คิว ไอเวนเลยข้าม
Coming in low and smooth. Still nothing from the surface?
ไม่มี อะไรจากพื้นผิวเดี๋ยว
Understood, Marlowe. We're...
คืนคมถี่อีกแล้วใครกันเอ่ยนะ
What the hell?
อะไรวะ
Unknown vessel detected.
What the hell อะไรวะโอ้ชิต
Shit, it, it just appeared out of nowhere.
ใช่ขี้ชิดเลย
Marlowe, you reading this?
แม่งใหญ่สัสๆเลย
Shit.
มันไม่สนใจไอ้ยานขี้เหี้ยนี่เหรอวะแบบมึงควรจะยิงไอ้ยานนี้ก่อนนะเพราะแบบมันน่าจะเห็นนะโอ้เหี้ยยิงยานแม่นี่วะแย่แล้ววะยานแม่ถูกทำลายโอ้โหโอ้โหคืนความถี่อะไรกันความวุ่นวาย
Marlowe! Come in, Marlowe!
มอเดลมอเดลมอเดล งานถูกทำลายเรียบร้อยยังไงต่อ
The Marlowe's gone.
โอ้
Last wave inbound.
โอเค นั่งที่เร็วๆเชื่อกูนั่งที่เลย
Strap in and hold tight.
ตัว
Need you too, rookie.
มึงนั่งที่เลยไอตัวกูกูรู้สึกว่ามึงยืนอย่างนี้มันโอเคนั่งละ
What's the matter, rookie?
โอเค ปลอดภัยแล้ว
Cover this in
กูใส่เข็มขัดเข็มขัดอะไอ้เหี้ยกูใส่เข็มขัดแล้วอะโอ้ชิตโอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะ
Tequila, get the kid on his feet.
นั่งแล้วนะเว้ยโอ้โหปวดหัวเลยสลบไปเลยไอ้เหี้ย
Rookie, you still with us?
โอ้ยเหี้ยเอ้
Come on, Private.
ย
Let's get you on your feet.
หัวโนไม่ก็หัวแตกแล้วตอนนี้ ปูดเลยหมดหล่อเลย เว้ย
Okay, listen up. We have a potential xenomorph infestation here.
อืม
That's right, a bug hunt. So make sure you nail your targets at a distance.
โอ้ย มันทำไมมันรู้สึก วิงวิงวะ
Molecular acid can be a real son of a bitch.
ทำไมแบบแบบโอ้โหเอาล้มอ้าวไปล้มพับยังไงต่อ
All right, Marines, time to secure the area.
โอ้ เป็นกู กูคงจะแบบอ้วกแตกอ้วกแตกแล้วตอนนี้แบบเออหัวกูเหี้ยโอ้อะไรวะเชี่ยอะไรวะ
Let's take a look inside.
Got something. Movement right on top of us.
ฮะ ชิปหายละเชี่ย Xenomorph
Contact!
อุ้ยเชี่ยโดนลากไปแดกแล้วหนึ่งคนยังไงต่อเอาโดนลากไปแดกเอาไว้โอ้โอ้โอ้ล่วงโอ้อะไรอะไรโอ้โดนเหี้ยโดนเหี้ยอะไรบ้างอะวุ่นวายชิบหายเลยโอ้มึนโอ้โอ้ยเหมือนน่าจะตกจากที่สูงมั้งโอ้ยโดนแทงโดนเปิดซิง <laughs> โอ้ยหมดสภาพตัวกูมึงเป็นทหารโลกอนาคต
Rookie,
จริงไหมเนี่ย
you reading me? This is Tequila.
เอ อเหมือน
Thought we'd lost you, kid.
โอเค
Take your time.
ลุกดีกว่า
Look around slowly.
หันซ้ายหันขวาโอเคกด spacebar กระโดดลุกกด F อะไรก็ได้ตอนนี้ลุกได้กดคลิกเมาส์โอเคลุก โอ เค
You took quite a knock to the head during the drop.
ลุกขึ้นละ เอ่
Take a stim. You'll feel better.
อฮะ โอเคมันจะสอนว่าให้เราเอ่อกดฉีดยามอร์ฟีนโอเค
Your squad bugged out in a hurry.
โอเคสอนมันค่อยสอนไปเรื่อยๆนะครับ
Had to leave you behind. On the upside, you missed a hell of a fight.
โอเค ปาแฟร์โอ้ไม่ใช่เดิน โอเค
Power's down all over the colony. Use your flashlight.
เก็บของก่อนเลยกดที่อะอ๋อไฟฉายโอเค
And if you need more light, pop a flare.
ฮะปาแฟร์โอเคนี่
All right, Marine.
โอเค
You need to get out of there. Way out's via the basement.
เอ่อยังไง ต่อวะ
I'll send an objective marker to your heads-up display.
อ่าฮะกูไม่รู้ว่ามึงพูดอะไร <laughs> กูกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอเคก็ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะให้ผมตามลูกศรด้านล่างนะครับก็ เดินไปเรื่อยๆดีกว่า
You should be clear of friendlies, so if anything moves,
ว้าว ไอ้ถังน้ำถังน้ำมันจะยิงยังไงวะเอายิงไม่ได้
shoot it.
โอเคยิงได้แล้วโอเค shooting กดเมาส์หนึ่ง เมาส์ซ้ายโอเคกด R reload
Listen, Major Van Zant's got trouble in the refinery.
อ้าวผิดทางเลย
I gotta go offline.
อ๋อไม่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 ทาง นี้
Keep moving. I'll be in touch.
โอ้ยอยู่หลัง cover แล้วนะยังโดนหัวเป็นอะไรที่เหี้ยเลย ด้านล่างมือชิบหายเลยอะ มันอยู่ไหนวะ มันค่อยๆเดินไปเดินไปอะ เราแหวงชิบหายแล้ววะ อืมโอ้เดี๋ยวสำรวจก่อนแล้วกันหามีของ ไม่น่ากลัววะ อะไรวะ อ๋อเราต้องเดินทางนี้ด้วยว่ะโอเค เอ้าเสียงแล้ววะ โอ้โอ้โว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 ้ โว้โว้อะไรกัน เปิดประตูเปิดออกดูมีใครไหมครับโอ้ยเฮีย โทนเฮียเนี่ย โอ้โห โบเลยเป็นโดนัทเลยสัตว์ <laughs> เป็นคาคิวอินเลยเฮีย โอเคโอเคเมื่อที่เขาตายเราต้องทำสิ่งที่คนเราต้องทำนะครับก็ทำการเอ่อฌาปนกิจศพเขานะครับโดยการ โอเคครับก็ให้ทำแบบนี้นะครับถ้าเกิดมีใครตายโอเคนะครับโอเคก็เดินต่อเลยดีกว่า โอ้สับคันเอาเหรออืมมาเลย ว้าว Jesus โอ เค
B G three eighty-six.
ตามโอเค
Not quite a home away from home, the company staked its claim.
โอเค ทางนี้ใช่ไหม ลองเดินไปทางนั้นดีกว่าโอเคมันให้เดินไปทาง นี้อยู่แล้ว
But here at Weyland-Yutani, we see beyond the immediate,
โอเค ใต้บันไดมีอะไรเอ่ย
shaping new worlds for every man, woman, and child.
ไม่มีแฮะโอเค อืม
Weyland-Yutani.
โอ้ โอ้โห เออโอ้โอ้โว้โว้โว้ จากไหนหลัง ฮะ มันใกล้เรื่อยๆโอเคมันอยู่ในยาน หรือเปล่า เออ โอเค โว้ what เหมือนยิ่งใกล้นะ เฮ้ยอะไรแบบ เชี่ยน่ากลัวน่ากลัวไอ้เหี้ย จิตใจมันอ่อนไหว เฮ้ย นิดนึงก็ยังเอาเนาะไอ้เหี้ย โอเคโอเค เหมือนจะไม่มีอะไรหรอมั้ง ไม่น่าจะมีอะไรหรอมั้งมั้งนะ ก็ภาวนาแหละ โอเคใต้บันไดไม่มีอะไรสำรวจเรื่อยๆอาจจะมีของดี ทำไมเพลงมันบิ้วจังเลยวะ
Come in, rookie.
โอเค ขวาร้ายซ้ายดีไอ้เหี้ยต้องไปทางขวานี่หว่า
You still
เฮ้ย
Okay, rookie. We're gonna reset the system with a power breaker.
โหยเหี้ยกล่อง เหมือนเขาจะเรียกเราว่าลูกกี้นะลูกกี้แบบชื่อเล่นเปล่าหรือเอ่อลูกกี้หน้าใหม่ในเรื่องโจรสลัดเปล่าวะ <laughs> คัดเอาสินะ
Good. Now give it a moment.
โอโอเค
Then turn it back on.
อ่ะ
Seven,
โอเคโอเค
six, five, four, three, two, one. Now throw that lever again to reboot the system.
สับ เร็ว เร็ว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  โอเคปลอดภัยแล้วอุ้ยเฮีย คุย ยังไงต่อวะเฮ้ย
Check your perimeter.
ยังไงวะ ยังไง
Get out of there.
โอ้โหโว้โว้โว้อะไรกันอะไรกันออกไปจากที่นี่เร็ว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 
Regroup with the others.
อย่าเฮ้ยเปิดประตูเฮ้ยเสียงคิดอะไรวะ กูว่าเปิดไปเป็น something เปิดไปเป็น something แน่
Fuck. Close it, close it!
ฮ่าฮ่านั่นแน่ตัวเองใจเอ๋ตัวเองอ้าเฮ้ย
Wait. I've still got environmental control.
อย่าด้วยกูมีปืนไม่สิกูมี มีดพอจะปาดคอตัว
Divert pressure to the pipes outside your room.
เองด้วย มาสิวะโอเคไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้โอ้โดนไฟโดนไฟเหมือนจะโดนไฟนะ โดนไฟ โดน
It's hurting now!
ประตูประตูเปิดเร็ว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 เฮ้ย
Check for the body.
เฮ้ยทางไหนวะ ใครจะตรงไปแล้วนะเฮ้ยเฮียโอ้โอ้หวัดดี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 โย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  โอ้โห น่ากลัวแฮะ
Don't forget, you've got stims if you need 'em.
เฮ้ย ไอ้เฮีย
Damn it, now I'm locked in.
โอเคโอเคโว้โว้โว้แม่สาวน้อยทำอะไรนะเฮ้ย ไม่เกรงใจป๋าเจ็ดเลยเหรอ โว้ เฮ้ย อิวชิต what the fuck ใครลากอะไรไปแดกเนี่ยโอเคชัดเลย แม่งเลือดเพียบเลยอิวอิว what the แม่งเหม็นเหม็นไอ้เหี้ยเหม็นอับอะความรู้สึกแบบถ้าเกิดอยู่ในยานเหี้ยเนี่ยมันน่าจะเหม็นกลิ่นสาบเลือดกลิ่นอะไรเหม็นอิวชิตเลยอะ โอ้บันไดนั่นล่างสินะให้ลงไปด้านล่างสินะดูทรงแล้ว โอเคดูจากทรงแล้วได้ไปทางขวาขวาร้ายโอเครอดแล้วโอเคน่าจะรอด แล้ว
Whatever sank the Marlowe handed the Xenos a trump card.
โอเค
This job is shaping up worse than Acheron, if that's possible.
โอเครอดแล้ว รอดแล้ว อ่ะให้วิ่งให้วิ่งเหรอ โอเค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  โอ้โหโว้โว้ เหมือนจะมีอะไรนะ เฮ้ยอุ้ยใจเอ๋ตัวเองนะฮะอย่าด้วย โอ้ยเกิดมาแล้ว ตัวบิดเลยอ่ะยิงหัวขาให้เลยสัตว์ โอ้ โอ้เขาเขายังรอด เขายังรอด โอ้เปิดประตูให้เราด้วย โอ้ไม่นะเขาตายแล้ว
Franco.
ไม่นะ
Franco! Damn it.
เวก เว
Damn it.
เดเมจเดเมจเคียอะไร
It's up to you now, rookie.
เพื่อนตายห่าหมดเลย
Get your ass to admin pronto.
แล้วมึงมาทำเคียอะไรกับดาวว่านี่ว่า ถามจริง
We're in a real shitstorm here,
ภารกิจอื่นเยอะแยะมึงไม่
so stay frosty, rookie.
เลือกมึงเสือกมาเลือกเปิดประตูเชี่ยเนี่ยโอ้โหคุณยิบหายเลยเหี้ยทหารรับจ้างหรือเหี้ยทุกอย่าง แม่งคุ้มยิบหายเลย
Picking up movement ahead of you,
อะไรวะน่ะ
and it ain't friendly.
เฮ้ย ว้าว เฮ้ย ฮันแน่ตัวเองหัวเราะเราเหรอไอสัตว์ไม่ใช่ละ เออตรงนั้นเฮ้ยปืนลั่น แม่งกำ โอเคมีชิปอะไรบางอย่างเก็บสิบเอ็ดอันเหรอโอเค เหมือน โอเคทางไงต่อขวาซ้ายซ้ายดี อ่าน่าจะไปอีกทางไหนสักทาง โอเคเราต้องขึ้นไปทางตรงนี้ เดินเดินเดิน ตาดีละตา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  ละตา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 อยู่ไหนวะ ขวาซ้ายซ้ายดีโอเคทางซ้ายปลอดภัยแล้วกู ถอดคำพูดกูถอดคำพูดเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ โอ้โอ้อะไรนะ
I'm locked in the next room, but there's an emergency generator by the door.
โอเค อะไรอีกนะ
The generator takes power nodes.
power เหรอ
I saw some lying around out there.
พลังงาน อ๋อให้มาใส่อันนี้โอเค ปาไฟแล้วกูกลัวมีเหี้ยบางอย่าง โอเคไปรีบเดินรีบเดินเยอะเยอะเยอะรีบเดินรีบเดินรีบเดิน ใส่
Good job, rookie.
โอ้เชี่ยตกใจ
I guess we're even. How's the head? Come on in and grab yourself a pulse rifle, kid.
ว้า ว ว้าวสาวแกร่งเหรอ โอ้ปืน ที่สุด เย้เขามีปืนคนใช้แล้วว้าว
What the heck was Weyland Yutani up to down there?
โอเค ไม่เสีย
It's Xeno Central on this rock, and these bugs don't just pop up unannounced.
เปล่า โอ้ มีโอ้
And I don't even want to think about the hostiles that popped in out of nowhere and took out the Marlowe.
โอ้โอ้โว้กระสุนฟรีโอเค โอเค
Anyway, listen, I think I can control some of the colony's systems from here.
อืม ว่าง
All right.
ว่าง
Power's back online.
เฮีย
Repeat.
This is Connor.
ความเป็นจริงกูโดนตบวะ เนี่ยกระโดด
My squad's in the club.
อย่างเงี้ย
We got power,
กับไอ้เหี้ยกระโดดแล้วแบบเขากำลังอธิบาย
light, ventilation.
อยู่แล้วเราแบบกระโดดเงี้ย
Everything but the booze and the fluid.
กระโดดกระโดดซ้ายกระโดดขวาอย่าชนเขาบ้างเนี่ย โคตรเหี้ยเลย
We got movement. Guess we woke up the neighbors.
โอ้เพลงสนุกมาก อยู่ขับเหรอ
Requesting backup. There's some weird shit in here.
เหมือนให้เหมือนอยู่ขับแฮะ
Connor, I can give you one man. He's a little clumsy, but he's a Xeno killer, all right.
คร่าวๆเหมือนจะ ให้เราไป
Proceed to the club and give him some fire support.
ที่ขับ หรือ เปล่า
I gotta stay here and get the rooftop sentries back online.
อื ม
Give 'em hell, rookie.
เหมือนให้เราไปที่ขับสินะโอเคเลขสองเลขสามหรือโอเคหนึ่งสองสามโอเค เข้าใจละ ระบบคร่าวๆ ไอ้เหี้ยตกใจกล่อง ระบบฟิสิกส์ ที่สมจริงเกินไป เฮ้ย เอาใจเอตัวเองนี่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  เละเป็นขี้ไส้สัตว์ อืม ว้าว โอ้ทางนี้ไปได้หรอได้ป่าวะดูซิตรงนี้จะไปไหนโอเคไม่น่าจะมีอะไรบ้าง
Shut that damn music off!
ฮะชัดกัดแด้วิชิกาอะไรสักอย่างวะ
Where are they coming from?
โอ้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 เมาเมามันมาก เมามันมากอืมหนัว
Get in there and help them.
โอเคทางไหนต่อวะ โอเคขึ้นลิฟต์ แมป โอเคเหมือนจะมีประเด็นนะถ้าเกิดขึ้นไปแล้วอะ ความรู้สึกสัมผัสลางสังหรณ์ นี่อะไรกันหาขี้สังเกตการเหรอ หรือฉันมีคิมสัน
I've lost their readings. Connor, do you read?
<laughs> ไอ้ เหี้ย
The rookie is in the vicinity.
โว้ what the
Rookie, they got the music off. Must be near.
Jesus เหมือนได้สู้ กับ Predator นะ
Check the next.
โว้ อิว what ชายผู้น่าสงสารหรือหญิงเอ่อชายแหละเหี้ยผู้ชายแล้วมั้งโอเคเหมือนเรา ถามจริงมึงเงียนเพราะโฮโลแกรมใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่มีอะไรมากกูแค่ขึ้นไป ด้านบนแอบบอยอ๋อนี่ไงเจอละ โอเคยังไงต่อ ยังไงต่อยังทุยยังไงต่อยังงอนต่อพ่อมึงอ่ะงอนเหี้ยอะไรสัตว์ไร้สาระแม่งเขาตายห่าวแล้วมึงยังงอนเด้อไอ้เหี้ย
Must be some new breed of Xeno.
<laughs> ไอ้เหี้ยพูดอะไรผิดวะเนี่ย
Private Gibson here.
โอ้โว้โว้อะไร อ่ะ
On my way to the rookie.
ไม่มีอะไร
We had to pull back.
ว้าวว้าวกระสุนอะไร
It was a slaughterhouse in there.
ค รบทุกอย่าง เฮ้ย
Coming up to the elevator now.
grenade launcher ระเบิด
Watch those shadows, rookie.
what โอ้โอ้แย่แล้ว
They'll be there soon.
Almost there.
มันใกล้มาก
Hold up.
อ้าวเชี่ยอยู่ในลิฟต์เหรอ เชี่ยอยู่ในลิฟต์นั่นแหละ
Gibson? Shit. The Xeno
ไอ้เหี้ยในลิฟต์นี่หว่า
cables. Crap! The elevator's down.
เชี่ยยังไงวะ
I'll try to reroute the power.
ยังไงต่อวะ เฮ้ย โอ้ยชิต โอ้ย
Tracking
ไอ้เชี่ย
multiple signals.
อะไรครับพี่อะไรครับพี่ อะไร
Hold on, rookie.
โอ้รอลูกี้เหี้ยวิ่งเหรอกูทำยังไง กด F ปาแฟกเออ กดกดอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดวิ่งเอ้ากดวิ่งได้เหรอเลขสองโอเค โอเคกดกดโอเคกดตรงไหนวะอ๋อนี่นี่ Q Q Q โอเค โอเคไงต่อวะ โว้โว้ วิ่งดีกว่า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 โว้ what the what the ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโอ้ชิดโอ้เละกดกดอะไรวะกดเมาส์กลางโอเค
On an exit. Stay alive.
โอเคกดเมาส์กลางเพื่อบัง เพื่อเหมือนการเป็นการตั้งตั้งการ์ด โอ้โอ้ ตายซะไอ้สัตว์ ไอ้น่าเกลียด จากไหนวะ โอ้ยไอ้เชี่ยเป็นพิษ เชี่ยยิงศพเพื่อนเอาอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยแม่งเฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เล็กครับโอ้ย ไอ้ยจะแดกกูอ่า no ไอ้เหี้ยปากเหม็นเชียวไป ชิดชิดชิดเร็ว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  เฮ้ยเอาแดกแล้วนะ เอานี่ไปแดกไอ้เหี้ย โอเครอดแล้วมั้ง โอเคด้านบนด้านบนด้านบน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เหี้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โห โอเคโอเคโอเคได้อยู่หลังมา หลังหรือ โอ้นั่นไง โอ้ย โอ้ยเลือดมันเป็นพิษไอ้เหี้ยไม่ใช่พิษกดกด ที่ไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นโอ้ยการแหลกการแหลกไอ้เหี้ยการแหลกไม่เห็นจริงๆไม่เห็นจริงๆนะผู้ชมไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ย ไหนวะ ไหนวะ เอานี่ไปแดก เฮ้ยว้าวว้าวว้าว โอ้ เฮ้ย
I've hacked an elevator.
เจ๊เหนื่อยโอ้ยจิ๊ด
You out of it.
อ๋อเลือดเลือดไม่เป็นแผลไอ้เหี้ยเป็นพิษโอ้โห โอเคยังไงต่อ โอเคโอเครอดแล้วรอดแล้ว เฮ้ย
Echo team.
อย่าบอกว่าล่างมี
Lost touch with Gibson.
ตั้งนั่นไอ้เหี้ยด้านหน้ามีแน่
Down, Echo Team. I'm sending the rookie your way. Take good care of him. He's had a rough ride.
เฮ้อ เฮ้อ
Sure thing, Tequila.
เฮ้อ
I'll treat him like my kid.
เหี้ยเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลย อ๋อ ไอ้เหี้ย ยังเหนื่อยอ่ะ <laughs> ทำไมทำไมเราแหวงประตูเชี่ยนี่วะแง้มอีกรอบจะมีอะไรไหมวะสวัสดีครับ โอเค
Base camp.
ในที่สุดกูก็เจอคนสัก ที
You had yourself quite a party back there.
โอ้ไอ้เหี้ยอีกคนตายหาย ลิฟ
Glad you made it.
โอเครอดตายแล้ว โอเค รอดแล้วกู โอเคยังไงต่อ พี่ชายยังไงต่อโอเคตามเส้นทางสินะ
Suck it up, kid.
ว้าวโดนอะไรเนี่ย
You'll live.
Come with me, rookie. You're needed upstairs.
ไหวปะวะ ครับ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 ทำตามตามครับครับครับกำลังตามครับ เดินช้าชิบหายเลยสัตว์ เอ้ย เดินช้าเว้ยแก่ยังวะเนี่ย น่าจะอายุสักปลาไปเท่าไหร่วะอ๋อโอเค
Let's move.
อ่ะวิ่งเหรอได้เลยครับได้เลยครับจ่าได้เลย ไอ้เครียดกูต้องไปทำอะไรโอเคโอเคไม่ใช่ไม่ใช่โอเคต้องไปแก้ไขต้องไปแก้ไขไอ้นั่นโอเคโอเค
Don't relax just yet.
โอ้เหมือนมึงเหนื่อยอะวิ่งแค่เนี้ยไอ้สัตว์หรือก่อมันหนักวะ ทางไหนวะด้านล่าง หรือเปล่า เอาไม่ใช่เหรอผิดทางเวรกรรมเวรกรรม โอ้ไอ้เชี่ยต้องเหยียบเหรอกูต้องเหยียบตรงที่งั้นเหรอโอเคได้เลยจ้า โอเคไงต่อ ฮะเกมบั๊กเหรอไม่นะไม่เอานะเกมบั๊ก ไม่เอานะเกมบั๊กอะ
Why'd they just give up like that?
They're testing the perimeter, Private.
What the?
เอาเชี่ย
What happened to the lights?
อะไรวะ
They cut the power.
Multiple contacts!
ฮะ
Sentry's running hot!
โอเคด้านล่างด้านล่างเสียงจากด้านล่าง โอเคโอเคกูกำลังลงไปไอ้สัสอย่าเพิ่งไปตายฮะโอ้โหโอ้โหโอ้
Sentry one is down. Find the command laptop. Get it back online.
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเร็ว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  เฮ้ยมันจะมาแล้วไอ้เชี่ย มายังวะ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย ตายดิเฮ้ย โอ้ โห ไงพี่ เอาโดนล่าไปแดกโน อีวัตตก
We have to regroup.
กูรีบขึ้นไปดีกว่า
Nolan?
โอ้อะไรวะ อ้าวเชี่ยการสื่อสารมีปัญหาตายหามาแล้วเหรอกระจอกจังเลยวะ เฮ้ยเชี่ย นี่นะ ปิวเลยสัตว์ ฮะ
This is Tequila.
ครับไปทางไหนครับ
You reading me, rookie? Hang in there. Charlie team's headed your way. Tell them to hurry the fuck up.
ไปแล้วกันกลัว
You hear? Oh, shit!
โอเคท่านไปช่วยไอ้เจ๊นั่นแหละ <coughs> โอ้ย เออ เฮ้ยเคียระเบิดโอ้หลังหลังหลัง no no ไม่ไม่ไม่ขอร้องไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวอ่ะกูเหงานะเว้ย โอ้ เอเลี่ยนก็มีไอสัตว์คนแม่งก็ตายห่าโอ้ พวกมึงเป็นทหารจริงไหมเนี่ย โอ้
Charlie team's on route.
ไอ้เหี้ยทหารฝึกยังไงวะโดนลากไปแดกทุกคนเลย
Get to the barricade.
โอเครีบเดินไปดีกว่า
Charlie team. Which rear echelon motherfucker ordered us to retreat into a dead end?
เฮ้ย อะไรวะ ด่ามัด motherfucker เย็ดแม่
Hey!
motherfucker โอ้โอ้ no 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 ไอ้เชี่ยช่วยไม่ได้เหรอ อย่าตายนะเว้ยกูต้องการเพื่อนไอ้เชี่ย no ยิงโดนเพื่อน โอ้เวรกรรมละ ประตูเขาล็อกอีกเหรอแม่มึงอะ เออ เอายิงไม่โดนอีกโอ้เยละเวรละ ประตูเปิดยังประตูยังไม่เปิดเหรอ
Hell's going on?
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ประตูรีบเปิดเถอะไอ้เหี้ยกูกลัว โอ้โหเย็ดแม่ เร็ว
I'm jacking it.
เร็วสิเว้ยเปิดประตู ชักช้าชิบหายชักไม่ไหวดิ โอ้โหกระโดดไอ้เชี่ยลืมไปลูกระเบิดหมด เย้งโอ้ รีบเถอะรีบเถอะ เอาเชี่ยเอ้ย
Okay.
Get out,
โอ้
run!
โอเคกูรอดแล้วกูรอดแล้วเย่เย่เย่โอเคชื่อมึงสอนอะไรสัตว์กูวิ่งเองได้เว้ย
Clear objective one.
อ๋อเจ็บคอโอ้โห โอ้กระสุนหมดแล้วพี่
Down the tunnel. The elevators are on the left.
พี่กระสุนหมดแล้ว กูหมดตูดแล้วพี่ no
Elevator on its way.
พี่ไอสัตว์ไอสัตว์ไอเหี้ย โอ้โห ยังไงวะ โอเคโอเคโอเค โอเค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 ไอเหี้ย เฮ้ยกันกันเขาว่าเออ
No way you can stop them.
โอเคกูโดนโดนแน่ เอ้ยหลุดไปชิว เร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้ โอ้
This is Tequila. All Marines,
เชี่ยเหนื่อย
regroup and retreat.
กระสุนก็หมด อะไร วะ
Everybody, get back to the dropship R V point.
เฮ้ย
This place is going to hell. Rookie, a sewer system runs
ไอ้เชี่ยด้านหน้าเหมือนมี
entire colony. Follow the sewer tunnels back to the garage.
ขวาร้ายซ้ายมีเปล่าโอเคไม่มีกระสุน
Do it, Marine.
กระสุน
Wash the shit off in orbit.
เย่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  ไหนสิวะ มีเปล่า งกจังเลยว่ามีแค่นี้เหรอ งกขี้เหี้ยไอ้สัตว์ มีแค่ยี่สิบ โอ้จะทำยังไงนะโอ้ โอเคใช้เลย โอ้ย โอเคเราจะค่อยๆเดินนะคนดูเงียบๆเงียบๆครับชิวๆเอี่ยขอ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 สติเชียลบีอิงดีกว่า วิ่งไปน่าจะเจอน่าจะเจอดีเก็บ stamina ไว้วิ่งดีกว่า เฮ้ย โอเคกูรอดละ ศพอย่ากระดิกในสัตว์ โอเคมีลูกระเบิดแล้วกูปลอดภัยละ กูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด กูต้องรอดไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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 ตายดิเออ ไงต่อวะ มาอยู่โอเคมามึงมามามาโว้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  โอ้โหเหี้ยศพบักเลย โอเคยังไงต่อวะ นี้ มีนี่แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรเหรอ
Got company. Run!
โอเคไอสัตว์กดได้เลยพี่ได้เลยพี่จ่าวิ่งอู้ด้านด้านหลังด้านหลังเยอะเปล่าเฮ้ย ไอเหี้ย
Keep moving.
ตายยังวะ
There's an elevator out.
ไอเหี้ยด้านหลังมีด้านหลังมีโอเคกูต้องวิ่งสินะ
Shit, they just keep coming.
เออ เออโอ้ เฮ้ย
Too many of them.
เออ
Get out of there.
เอ้ยแล้ว
Get out of there.
วิ่งช้า ช้าช้าโอเค ไม่ช้าช้าแล้วได้พี่โอ้โหโอ้นัวนัวมาก ไอ้เชี่ยลวงอ้า ไอ้เหี้ยเออ